สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนงนภัสสายสุดนะคะ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการ New Business Explorer ก็พยายามสำรวจธุรกิจใหม่ๆ ธุรกิจที่เราเรียกว่า Step Out Step Out จากโรงกลั่นคืออะไร อะไรที่ไม่ใช่ Fossil Fuel นั้นพี่ก็จะดูอะไรที่มันเป็น Clean Energy Low Carbon Energy อย่างเช่นไฮโดรเจนเป็นต้น ซึ่งก็มองว่าในอนาคตเนี่ยเราก็คงต้องผันตัวไปที่ Low Carbon ให้ได้ ภาพอุตสาหกรรมหรือภาพ Energy อ่ะต้องบอกว่าตอนสมัยพี่เรียนเนี่ย Mechanical Engineer เนี่ยมีผู้หญิงอยู่ หก คน มันผู้ชาย dominate แน่นอน ดูแล้วผู้ชาย dominate แน่นอนในสาย Energy แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคณะวิศวะ พี่ก็คิดว่าผู้หญิงเนี่ยค่อนข้าง move มาทางนี้ แล้วก็ Education ก็เปิด ตอนนี้ Corporate ก็เปิด เพราะฉะนั้นเมื่อ Corporate เปิดเนี่ยก็ทำให้ผู้หญิงก็มาสายนี้ สายตัวเองชอบนะผู้หญิงชอบสายนี้ก็เยอะนะแล้ว Corporate ก็รับค่อนข้างเยอะ อย่างไทยออยล์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น department ไหนเนี่ยส่วนมากจะเป็นผู้หญิง พี่ว่า gender อาจจะมีผลเล็กๆ น้อยๆในมุม career path นะ เพราะว่าสมัยที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยในมุม energy ผู้ชายก็เยอะจริงๆ ผู้หญิงมีไม่ค่อยเยอะ เวลาที่เราต้องการแสดงความคิดเห็นน่ะเขาจะ respect ผู้ชายและ acknowledge ผู้ชายมากกว่าแล้วเราจะต้องทำให้เราขาดความมั่นใจในการโชว์ไอเดียหรืออะไร แล้วเราก็ยังเป็นเด็กด้วย มันต้องได้รับการสนับสนุนนะพี่ก็เจอเจ้านายที่เป็นเอโซบอกว่าให้ she แสดงความเห็นความคิดเห็นที่ฉันคุยกับ she ดีมาก มันก็เปิดโอกาสอ่ะอย่างเงี้ยต้องมีคนแบบเสี้ยมนิดๆหรือพยายามบอกเออปล่อยให้เธอพูดได้บ้างนะอะไรเงี้ย อันนี้มันก็เลยทำให้มีการฝึกฝนแล้วเราก็พูดมากขึ้น พอพูดมากขึ้นไอเดียมากขึ้น ได้รับ recognition ทำให้เรากล้ามากขึ้น มันก็จะเป็น learning curve ทั้ง corporate แล้วก็ institution พี่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ทำงาน co กันเนาะนักศึกษาหรือมหาลัยก็จะพยายามปรับหลักสูตรให้ตามที่ corporate ต้องการ ดังนั้นพี่ว่าถ้าจะรณรงค์ให้ผู้หญิงใน energy sector เนี่ยควรต้องเริ่มมาจากตั้งแต่มหาลัยเลย education ต้องเปิด แล้วก็สร้าง pathway ให้ให้เขาว่าอาฉันจะต้องสร้าง female talent ขึ้นมานะแล้วก็ co กับ corporate corporate เองเนี่ย recruitment ก็ต้องมีตัว female talent เหมือนกันว่า เป้าหมายฉันจะมี อี วี พี ที่เป็นผู้หญิงกี่คนอะไรเงี้ยก็จะมี pathway ให้ให้ให้เขานะคะแล้วก็มีการส่งเสริม leadership แล้วก็มี recognition ดังนั้น talent เมื่อมา fill ไอตัว gap แล้วอะดูซิว่ามันสามารถทำให้ขึ้นเป็น อี วี พี ได้ไหม คือถ้า success หนึ่งเคสอะพี่ว่ามันจะเป็น pave ให้คนอื่นๆเนี่ยตามมา หรือถ้ามี ซี อี โอ ผู้หญิงสักหนึ่งคนเนี่ยพี่ว่าอนาคตอะมันก็จะไหลเป็น ซี อี โอ ผู้หญิงค่อนข้างเยอะ มันต้องมีก่อน บริษัทต้องยอมเปิด recruitment ต้องร่วมกัน แล้วก็จะสร้างให้มันเกิด อันเนี้ยพี่ว่ามันจะเกิด leadership ที่เป็น female ได้ในอนาคต เราต้องทำยังไงให้เรามี credibility เป็นที่ยอมรับหนึ่งเราก็ต้อง improve ตัวเองเนาะเรื่อง knowledge เรื่องเรื่องการศึกษาเรื่องความรู้ แล้วก็เราก็ต้องฝึกโชว์ capability เราด้วย performance base เนี่ยแหละ ผู้หญิงต้องนำเรื่อง performance base พอ performance เป็นที่ยอมรับ แล้วเรา open mind นะเรา communicate เรา sincere ที่จะช่วยนะพี่ว่าอันเนี้ยมัน build trust trust สำคัญที่สุดเลยพอ build trust เป็นที่ยอมรับ recognition respect by by colleague เนี่ยมันก็จะทำให้เราทำงานแล้วมีความสุข